ขวัญฤทัยเป็นลูกของใครสายเลือดทางไหนของตระกูลเทวพรหมค่ะ เตรียมเข้าสู่เรื่องราวความรักและพรหมลิขิตในดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัยก่อนจะเข้าเรื่องมารู้จักกับชาติกำเนิดของขวัญฤทัยว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ใครที่ไม่อยากเจอสปอยข้ามบทความนี้ไปได้เลยค่ะ ซึ่งขวัญฤทัยนั้นรับบทโดยญดานรินยาสาวห้าวจอมแก่นค้าใหญ่สายห้าวประจำเมืองเชียงราย ผู้มีฝีมือทำอาหารและอัธยาศัยที่ไม่เกรงกลัวใคร เป็นลูกสาวของมณีรับบทโดยอ๋อมสกาวใจ มีพี่ชายต่างแม่ชื่อก้องภพที่ดูแลทั้งคู่ด้วยความรักและความเคารพ โดยขวัญฤทัยนั้น เธอรักแม่ของเธอมาก แต่แม่กลับไม่ค่อยรักเธอ เพราะความหลังแห่งกำเนิดที่ฝังใจ ซึ่งมณีก็คือมารตีเทวพรหมที่เป็นอนุภรรยาของนายพลพินิจค่ะ ซึ่งขวัญฤทัยนั้นเป็นสายเลือดของตระกูลเทวพรหมเป็นลูกของมณีหรือหม่อมหลวงมารตีเทวพรหมบุตรของหม่อมราชวงศ์เทวพันธ์เทวพรหมที่เคยเป็นอดีตคู่หมายของคุณชายพุทธิพัฒน์มีอดีตที่จบไม่สวยกับจุฑาเทพมรสุมชีวิตหลังจากตกเป็นเมียน้อยของนายพลพินิจก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนั่นก็คือขวัญฤทัยหลังคลอดลูกนายพลตายมารตีก็เป็นเมียน้อยทำให้ไม่ได้สมบัติอย่างใดเลยเธอจึงไม่รักขวัญฤทัยหลีกหนีไปใช้ชีวิตใหม่อย่างเชียงรายและได้พบกับสามีคนใหม่และลูกติดหนึ่งคนค่ะ ซึ่งเรื่องราวความรักระหว่างพันตรีนายแพทย์และหม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพแพทย์ทหารหนุ่มรูปงามลูกชายของคุณชายพุทธิพัฒน์กับกรองแก้วและขวัญฤทัยลูกสาวของหม่อมหลวงมารตีและท่านพินิจ กับความบาดหมางอดีตของรุ่นพ่อแม่ทำให้เดินทางของสองตระกูลต้องเป็นเส้นขนานจุดเริ่มต้นความรักบนความบาดหมางของระหว่างครอบครัวทองทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรต้องรอติดตามกันในขวัญฤทัยค่ะ